ความทุกข์ความเจ็บปวดที่ได้รับมาในวันนี้ ขอให้เราเริ่มต้น ที่จะเข้านอนเนี่ยด้วยการไปสวดมนต์ก่อน สวดมนต์เสร็จแล้วหยิบยกเรื่องราวที่เราทุกข์ใจขึ้นมาพิจารณา ล้างและปล่อยวางโดยใช้เหตุผลของเวรกรรมเป็นหลัก แล้วให้อภัยคนทุกคนก่อนที่เราจะเข้านอน เรามีหน้าที่ทำความดีใหม่ และมีหน้าที่รับกรรมเก่าไปด้วยในชีวิต ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตเราไหลไปกับสิ่งเหล่านั้น อย่างหวั่นไหวกระเพื่อมไหวไปตามเรื่องราว ชีวิตเราก็ไม่ต่างจากเรือน้อยๆบนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรแน่นอน จะรู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงในความรู้สึกเลย เราจึงต้องปรารภตนเองก่อนนอน พูดคุยกับตนเองก่อนนอนถึงความเจ็บปวดที่ผ่านมา โดยไม่โทษ โดยไม่โทษว่าคนนู้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี เพราะอะไร ไม่ดีเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เขารู้เท่าที่เขารู้ เขาฉลาดในความดีเท่าที่เขารู้ เพราะว่าจิตสำนึกสอนกันไม่ได้ ต่อให้เติบโตมาในตระกูลเช่นไร ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีไม่มีจิตสำนึกก็ไม่มีอยู่วันยังค่ำ เราจึงไม่ควรเอาใจของเราไปผูก ไปใช้คำว่าทำไม ทำไม ทำไมกับชีวิต แต่จงปล่อย แล้ววางลง อย่าเอาทิฏฐิที่ผิดผิด ความคิดการกระทำที่ผิดผิดที่เขาทำกับเรา เอามาแบกไว้ในใจ เอามาทับถมในใจตัวเองก่อนนอน มันไม่ดีเลย และเราก็จะหลับไม่ลึก แล้วชีวิตของเราก็จะหวาดผวากับความทุกข์ แล้วตื่นมาก็จะไม่โปร่ง ให้อภัยคนทุกคนเพราะเราไม่เห็นอดีตกรรมของเรานะ ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องฟังธรรมะ มีจิตใจที่ฝักใฝ่อยู่กับธรรมะ และเอามาบดย่อย คือศีลสมาธิปัญญาคือไตรสิกขา ไตรสิกขาเนี่ยคือคำที่พระพุทธเจ้าสอนสามอย่าง คือศีล หนึ่งศีลสองสมาธิสามปัญญา ศีลเนี่ยจะทำให้เรามีสมาธิอยู่กับการรักษาศีล แม้ว่าเราจะเดินเนี่ยเราก็จะไม่เหยียบมด แม้ว่าเราจะล้างชาม เราไม่ล้างเราก็เอาน้ำใส่จานเพื่อให้มดขึ้นจะได้ไม่ฆ่ามด แม้แต่ยุงเราก็ไล่เอา แล้วก็คิดว่ามันกัดเพียงแผ่วผิวกระพี้อิ่มแล้วอำลาไม่ต้องไปตบยุง สติของเราจะมีคำสติอยู่กับคำพูดที่ไม่เกินเลย จะมีสติในการหยิบจับสิ่งของต้องขออนุญาต จะมีสติต่อความลุ่มหลงมอมเมาต่างๆ เมื่อเรามีสติปัญญาสมาธิก็เกิด ศีลสมาธิและปัญญาก็ตาม เมื่อจิตที่ว่างปัญญาจึงจะรู้ว่าควรตัดสินปัญหานี้อย่างไร ควรปล่อยวางอย่างไร นี่คือธรรมะที่แม่ฝากในวันนี้ ศีลและมีสมาธิและปัญญาจึงจะตามตามขั้นตอนนี้ แต่ถ้าไม่ได้มีศีล มีแต่ความทุกข์ที่ทับถมแล้วนั่งปรุงความทุกข์ จิตก็จะตกแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า แล้วสิ่งต่างๆก็จะไม่ดีไปหมดเลย เพราะว่าหมองหม่น ต่อให้เรามีชีวิตที่คับแคบเพียงใด แต่ใจเราสามารถที่จะกว้างสว่างได้ ด้วยการฟังธรรมะ สวดมนต์และพิจารณาเรื่องราวต่างๆ โดยใช้พื้นฐานแห่งการให้อภัย และเข้าใจในเรื่องของเวรกรรมและกรรมเก่า ไม่โทษใครมองดูที่ตัวเรา ทุกอย่างเกิดแต่เหตุไม่เกิดเอง จำไว้นะ ทุกอย่างไม่เกิดเองจะเกิดแต่เหตุที่เราสร้าง เราใจดีเกินไป เราปล่อยปละเกินไป เราเชื่อใจมากไป อะไรหลายๆอย่างก็เกิดกับเราได้ผิดพลาดได้ แล้วไหนจะเวรกรรมของฝ่ายตรงข้าม วาระบรรจบครบเขาต้องไปเสวย สิ่งต่างๆ ผิดพลาดในชีวิตเขา เขาต้องมีเรื่องเวรกรรมที่เคลื่อนเข้ามาของเขา เราจึงผูกมัดใครไว้กับเราไม่ได้ตลอดไป เราจึงจะคิดว่าสิ่งนี้จะเที่ยงแท้แน่นอนสำหรับเราตลอดไป คงเป็นไปไม่ได้ ให้ใจของเราเนี่ยอิ่มในความดี อิ่มในกุศล อิ่มในธรรมะ ฟังธรรมะให้อิ่ม แล้วมีเพียงแต่ใจเรากับการให้อภัย อย่าไปนั่งเอาคนอื่นมาอยู่ในใจ ทำไมเจ็บช้ำน้อยใจ ไม่มีประโยชน์ บางทีเขาเกิดมาบางคนเนี่ยเป็นคนนั่งจับผิดคน ไม่มีความ มนุษยสัมพันธ์ ไปนั่งจับผิดแล้วเก็บข้อมูล แล้วก็เอามาจัดการกับคนที่บ้าน เอามาจัดการกับคนคนนั้นที่ไปจ้องจับผิดเขา อะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปถือสาคนพวกนี้ คนพวกนี้เป็นคนโรคจิต เพราะฉะนั้นเขาป่วยทางจิต เราต้องหลบเลี่ยงคนพวกนี้ เรียกว่ามีชีวิตอยู่อย่างผู้หลบกระสุน แล้วทำความดีเพิ่มให้ใจมีพลัง สร้างฐานพลังให้ใจตัวเอง ด้วยความดีความอิ่ม ในศีลในธรรม อย่าไปหนักใจกับเรื่องราวมากมายนัก เราต้องต่อสู้และมีแรงในวันรุ่งขึ้นนะคะ วันนี้แม่ก็หวังว่าลูกจะไปสวดมนต์แล้วให้อภัย คนทุกคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา อดีตเราทำมาทั้งนั้น เราเคยเจ้าชู้มาหลายชาติ เกิดมาชาติใหม่เราก็ต้องมาเจอคนเจ้าชู้ เราเคยไปทอดทิ้งเข้ามา เกิดมาชาติใหม่ เขาก็ต้องมาทอดทิ้งเรา อย่างนี้เป็นต้น หรือเราเป็นคนขี้บ่น เป็นคนน่าเบื่อระอา ไม่เอาใจใส่บ้าน ไม่เอาใจใส่ตัวเอง ถึงเวลาเขาไปมีคนใหม่ ก็เป็นเหตุปัจจัยที่เราสร้าง หรือเราทำดีทุกประการ แต่เขาเป็นคนนิสัยเจ้าชู้ เราก็ต้องพยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง อย่าไปพึ่งพาเขา แค่นี้เอง เลือกที่จะรักษาใจตัวเราก่อนเป็นอันดับแรก เลือกที่จะเรียนรู้ธรรมะเพื่อเข้าใจชีวิตกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่เคลื่อนมาในชีวิตของเรา เติมพลังให้ตัวเองด้วยความดีและบุญกุศล ชาร์จแบตใจให้อิสระจากสิ่งที่ไม่ชอบ อิสระในสิ่งที่เราเห็นแล้วไม่มีความสุข มีเวลาให้กับตัวเองบ้าง นะคะ วันนี้แม่ก็หวังว่า เราจะไปสวดมนต์กัน เดี๋ยวแม่ หยุดคลิปนี้แม่ก็ไปสวดมนต์ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วแม่ก็จะหลับลึกหลับสนิท เพราะว่า ไม่ได้เก็บอะไรใครไว้ในใจ ถามว่าชีวิตแม่มีมีเรื่องร้ายไหม มีเรื่องร้ายที่สุดเลยนะ บ่อยมากด้วย วิบากของแม่คือโดนลอบแทงข้างหลัง วิบากของแม่คือถูกอิจฉาริษยาแล้วใส่ร้ายอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทำใจแป๊บเดียวแล้วก็สะบัดออกเลย เพราะว่าทุกคนนะมีปม มีปมด้อย มีอะไร เยอะแยะ เขาก็อาจจะทำผิดต่อเราได้เป็นธรรมดา ไปทำความดีดีกว่า ตรงไหน เราหว่านเมล็ดไปแล้วไม่งอก เราก็ถอยออกมา ไม่หว่านตรงนั้นอีก แค่นั้นเอง ชีวิตแม่บางทีทำดีมากไป คนก็ลืมความรู้สึกของแม่ ทำอะไรก็เอียงเอียงกับแม่ ไม่ให้แม่ เหลือแม่ไว้ เพราะว่าแม่เป็นคนที่เขาไม่ต้องแคร์ แม่เป็นคนที่ไม่งี่เง่า ไม่ได้เจ็บปวด ไม่ได้ไม่ได้งองแง เขาก็เลยเหลือแม่ไว้ เป็นอย่างเงี้ยเสมอ แล้วก็ทำใจแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปคิดอะไร เรามีหน้าที่เติมความสุขให้คนอื่น โดยที่คนอื่นจะไม่ให้ความสุขกับเรา ก็ไม่เป็นไร แล้วใจเราจะไม่เว้าแหว่งด้วยนะลูก ใจเราจะเต็มเสมอไม่เว้าแหว่ง ไม่เว้าเว้าแหว่งแหว่ง เพราะความต้องการอะไรจากใคร จำไว้นะ ใครไม่สนใจเรา เอาน้ำเย็นให้ดื่ม ใครไม่สนใจเรา เราทำดีตอบ แล้วไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนอะไร นี่แหละ ล้างกิเลสมานะอัตตา ทิฏฐิยึดผิดยึดถูกในตัวเรา ให้เราเป็นคนที่อิสระจากความยึดถือ เป็นคนไม่มีตัวตน ทำความดีเพื่อผู้อื่นเรื่อยไป ใครจะแข็งกระด้าง ใครจะอย่างไร มันเป็นบุคลิกของเขา ไม่ต้องไปอิน เดี๋ยวเราก็เข้านอนอย่างมีความสุขนะคะ